กับสบายดีพี่น้องกับสบายดีเด้อพี่น้อง FC ทุกท่าน มื้อนี้พากันมางานพี่น้องจ๋า พระธาตุอุโมงค์เนาะบ้านนั่นละหาโคก อยู่ปากซองเมืองสองคอนเฮาเนาะ มากับอีเมสอน
มาเที่ยวงานบุญ
แล้วก็เจ้สายพี่น้อง พาพี่เพิ่นมาเที่ยวพี่ข้ามเห็นรถอยู่ จะเห็นรถอยู่
และเราชื่อ
เอ้า งานพระธาตุละหาโคกพี่น้องจ๋า หลายปีแล้วพี่น้องบ่ได้มาเนาะ มื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายพี่น้อง ถูกเดือนสองงานเพลงสิมีแบบนมัสการพระธาตุละหาโคกเนาะ ยูทูบเบอร์นะ <laughs> ในรอบ เดือนสองเพลงเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าเป็นเดือนมกรา ประมาณนี้แหละก็สิมีงานทุกๆปีพี่น้อง
แม่มาพามาซื้อ
งานพระธาตุนมัสการพระธาตุละหาโคกหรือพระธาตุอุโมงค์เนาะพี่น้องเนาะอยู่บ้านละหาโคก ขนมเนี่ยคือหลายแท้ ขนม หลายครั้งเนาะ อันอยากได้หมวกกันนะฮะนะ เออโดย น้อยพี่น้อง นี่นะพี่น้องคนก็สิประมาณนี้เนาะคนบ่หลายเนาะ มื้อนี้เป็นมื้อสุดท้าย มื้อสุดท้ายพี่น้องคนบ่หลาย
เขาแห่ภาษา
นี่แค่นี้เนาะเขาเจ้าเก็บเบิดเลยเนาะ
เขาได้ขายแต่มือเขาแห่ภาษา
อยากกินอะไรกินข้ามนะกินหยัง โถพี่น้อง
เอาจ้างมากูสิกินนั่นข้าวเปียกกับหัวซ้ำ
เอายังลูก
ค่ะ เอาอะไรคะหิงคำยังเลย
ยังไงนี่ ขายแนวใดนี่
10,000 มีสาว
เอาให้หน่อย10,000
เอาไหน นี่มา
เฮ้ยยังนั่นน่ะ
สปาเกตตี้
โอ้ กินเป็นเนาะ
กินแล้วมีปาร์ตี้เลยนะนี่
กินแล้วปาร์ตี้เลยวะ
กล่องละหมื่นได้พี่น้อง กล่องละหมื่นกีบ <laughs> กินเธอหนึ่งเลยถูกเลย
นี่มา
อันนี้ยำรวมเนาะ
ยำรวม
วงเดียว
วงมีวงดนตรีปะ
เลเดอร์เลเดอร์ของผู้ชาย
เออหนุ่มหนุ่มยังอ่ะหนุ่มผู้ไทยฮะ หนุ่มแสงเดือนอู้แสงเดือนกับม่วนตัว
เลเดอร์เลเดอร์ของผู้ชายราคาถูก
โอ้คิงข้ามมีแต่จูงใส่กินยังอ่ะนะ เคฟ
เลเดอร์เลเดอร์ของผู้ชายราคาถูกสุนี่น้อย20,000 กีบมาเด้อมาเด้อ เลเดอร์เลเดอร์ของผู้ชายราคาถูกสุนี่น้อย20,000 กีบมาเด้อมาเด้อ เลเดอร์เลเดอร์ของผู้ชายราคาถูกสุนี่น้อย20,000 กีบ
โอ้สุดละ20,000พี่น้อง
เลเดอร์เลเดอร์ของผู้ชายราคาถูกสุนี่น้อย20,000 กีบมาเด้อมาเด้อ เลเดอร์เลเดอร์ของผู้ชายราคาถูกสุนี่น้อย20,000 กีบมาเด้อเลเดอร์เลเดอร์ของผู้ชายราคาถูกสุนี่น้อย20,000 กีบมาเด้อมาเด้อ
เฮ้ยเฮ้ยมึงเอาหยัง
เลเดอร์เลเดอร์ของผู้ชายราคาถูก
กินข้ามแช่ติ ลมลมลม
มาเด้อ เลเดอร์
พายุเข่าพี่น้อง
ผู้ชายราคาถูก
ไปไปยัง
20,000 กีบ
เสื้อแบบไหน อ๋อ มาพี่น้อง สภาขายดีขนาดเล่เล่เล่ นี่พี่น้องอันนี้จะเป็นพระธาตุละหาโคกนะพี่น้องจ๋านี่ นี่ เรากำลังสิพากันเข้ามากราบไหว้นะพี่น้องฮะสบายดีอีกครั้งเด้อพี่น้องเด้อคนกะ ในพี่น้องคนน่ะสิบ่หลายปานใดเนาะ บรรยากาศแบบตอนหัวแลงพี่น้อง สิพากระสันลูกโป่ง อ้าว ลมหนาวเลยเนาะเพราะแต่เก่าคือว่ามีข้าวปุ้นบ้านได้เกาะที่ ละหาโคกบ่คือว่าเขาจะมีหม่องกินข้าวปุ้นนะ
เขาเจ้า ลูกท่านเนาะ
บ่ ซื้อกิน <laughs> โอ้พี่ลองลงทาน อย่าเขานั่งกินนะเด้คือบ้านโพนมีเนาะ ฮะ วันมึงได้ยัง
โอ้โหได้3 ดอก
สามดอกแล้วได้ยังแล้วอ่ะ เอาตุ๊กตาวะ
เอาพี่โป้
เอาพี่โป้พี่โป้ เออนะฮะนั่นเราให้ตุ๊กตาน้ำไหน5,000มาตุ๊กตาก็ได้เออให้ พี่น้องอันนี้จะเป็นแบบว่าเด็กน้อยเล่นเนาะสไลเดอร์ ขิงคำอย่าขี่คือไอ้แป๊กกี้
เพลง
ถ้าขี่ก็ไอ้แป๊กกี้ งานก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง ไปเบิ่งอยู่นอกว่ามีหยังแหน่
ซุปอยู่ไฟหลาอยู่
ไม่ใหญ่แล้วบ่อยากระบังคลามมันนะ เขาเจ๊ซ้ายกับมันนะออกไปถ่ายอยู่นอกพี่น้อง
โอ้แม่ใหญ่
ใครลูกหน่วยเท่าใดบ่ เพื่อใครลูกบ่มาให้แม่ใหญ่
จ้าเอ๋
มากับใคร
มาสองคน
มาสองคนพ่อเมียเนี่ย
เออลงทางมอดนะถามกระเจ้าขี่รถมานำเลย
ทำไมเธอหุ่นดีขึ้นน่ะ
ฮะ
เธอไปกินอะไรมา
ว่าในว่าเขายังบ่จ่อยลงอยู่
จ่อยแหละได้ลงสูบลงแห้งก็ได้
ขี้โผเขาก็บ่ได้มีคือตะกี้นะสามาน
สูบลงแห้งหาแห้ง
ลงแห้งบ่ สิเอาลงอีกจัก5-6 โล ตะกี้99เดี๋ยวนี้เหลือ87
ดีขายดีว่าไปขายบนน้องพื้นว่าสิไปอยู่
แต่ขายดีอยู่ได
มา
สองคืนน่ะได้เงิน7,000
กำไรน่ะ
ก็แล้วทั้งทุนทั้งกำไรแล้วโอ้ยไม่ได้กำไรก็รวยแล้วเนาะ
บ่
เกือบอยู่รถ
ก็ได้กำไร2 คืน 7,000พอ อาซีหน่วย
ไป5,000เนี่ย โอ้กินกับข้าวแซ่บตัวนี้ซะอ้วน
โอ้ยก็ได้ผู้ใดยังโง่ได้มาซื้อน้ำกันอยู่เนาะ <laughs>
อย่าบ้าแม่กำลังไล่สดเว้ย
อุตส่าห์ว่าสินี้ปลาไก่ยังมาเห็นอยู่โอ้ย
กำลังไล่สดเนาะตะกี้ค่อยก็ซื้อซอยเจ้าเจ้าก็ซื้อซอยค่อยมานี่น่ะ
คอยก็ล่อผู้ใด คอยล่อหอบวัดพุ่นเด้อคอยล่อหอบวัดเขายังได้มาซื้อน้ำเจ้าอยู่
บ่ไล่สดบ่
<laughs> ล่อวัดหอบท่าแต่นี้ยังได้มาซื้อน้ำเจ้าอยู่
บอกคนแดงมาอุดหนุนซอยได้เด้อห้านหัวมุมนี่เด้อ
โดยบริตั้งใจได้นี่นะมาซื้อโดยบริตั้งใจมึงนะพี่น้อง
ลูกสาวอุ้ยลุยลุยจะได้
ไปอย่างไว้พวกนี้ มานอยู่ปะ มานแล้วนะ
โดยมานอยู่ขอบใจเด้อขอบใจเด้อ
เออรอแป๊บนึง รอ โอ้ น้ำทาง ฮะ เจ้าอยากถ่ายรูปนะสาย ฮะ รูปแม่ถ่ายให้เด้บักหลายน่ะ ฮะ ยังคำอยากมาถ่ายรูปว่าซั่น เพิ่นถามแล้วดูใบเท่าใด ที่คำอยากถ่ายแบบเป็นงานประดับเด้พี่น้องนี่ โอ้ย ขอโทษ ขอโทษ ขึ้นรถวะ